ไม่มีรอยขูดขีดเลยครับเบาะสวยงามมาก นั่งกันสองคนนี่เลยกางมาเป็นที่เท้าแขนแล้วก็ที่ใส่ที่วางแก้วด้วย ตัวนี้นั่งกัน สามสี่ คนได้สบายๆแน่นอนเนี่ย โอ้โห กดที่พุ่งปี๊ดเลยท่านผู้ชมสะใจแน่นอนบอกได้เลยว่าสุดจริงๆคันนี้ อยากเป็นเจ้าของ Honda Civic เอฟ อี โฉมปัจจุบันดูคลิปนี้ไว้ครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถครับสำหรับคันนี้ครับ เป็น Honda Civic เอฟ อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus ครับ ใครอยากเป็นเจ้าของไม่อยากใช้เงินออกรถนี่เลย คิว อาร์ Code Boy แอดไลน์ คิว อาร์ Code Boy ครับ ได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับ มาครับเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน ตัว อี แอล Plus Turbo ให้อะไรมาบ้างครับ โคมไฟหน้าได้มาเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ ไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมไฟหน้าครับ เป็นไฟสีขาวครับ ด้านล่างได้ไฟตัดหมอกมาครับ อ่ากระจังหน้าครับเป็น two-tone ระหว่างตัวสีดำด้านครับ ตัดกับตัวพื้นสีขาวที่เป็นตัวสีตัวรถของเขาครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางครับท่านผู้ชม ตัวนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผู้ชม ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ให้ขนาดยางมาที่ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ครับ แม็กเป็นแม็กขอบ สิบหก อัลลอยเป็น two-tone นะครับ ของเดิมโรงงานเลย ด้านข้างครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาที่กระจกมองข้างด้วยครับ มือเปิดประตูเป็นพื้นสีเดียวกับตัวรถ มีปุ่มตัว keyless นะครับ ตัวนี้สัมผัสเปิดล็อกปิดล็อกครับ มาดูโครงสร้างหลักกันครับ แผงข้างประตูครับ วัสดุตรงนี้เป็นหนังครับ ครับ แล้วก็ตรงที่เท้าแขนครับ ตรงด้านนี้เป็นหนังนะครับ ได้ตัวสีดำ black gloss มาตรงนี้ มือเปิดประตูเป็นสี zinc ครับท่านผู้ชม ได้ที่วางแก้วมา ดูโครงสร้างหลักกันครับ มา นี่เลย เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยครับท่านผู้ชม น่าใช้มากตัวนี้ นี่ครับเพจตัวรถครับ นี่ครับ หมายเลขตัวถังยนต์ เอ็ม อาร์ เอช เอฟ อี นี่ครับเขาถึงเรียกว่า Civic เอฟ อี นี่ไงเพราะมันเป็นรหัสตัวถัง เอฟ อี ตัวนี้ ประตูหลังด้านซ้ายมือครับ วัสดุก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันครับ ด้านบนตรงนี้เป็นหนังครับ ด้านข้างเป็นหนังนี่ครับ ที่เท้าแขนเป็นหนัง มือเปิดประตูเป็นสีซิงค์ โครงสร้างหลักครับเนี่ย นี่เลยตะเข็บเป็นอาร์คสวยๆเลยครับ มาดูน้ำมันกันบ้างครับ ว่าเติมน้ำมันอะไรได้บ้างครับ มาเรามาดูกัน โซฮอลเก้าหนึ่ง โซฮอลเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า น้ำมันเบนซินทุกชนิดในประเทศไทยเราเติมได้หมดเลยครับ ด้านหลังครับ ไฟเบรกนะครับ ไฟท้ายได้เป็นเส้น แอล อี ดี มาครับ ตัวไฟเบรกได้หมด สาม ตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่ หนึ่ง ตำแหน่งที่ สอง และตำแหน่งที่ สาม บนนี้ครับนะ ได้กล้องถอยมาครับท่านผู้ชม นี่ กันชนด้านล่างก็มีไฟทับทิมมาให้ครับ อ่า มาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ครับดูเม็ดอาร์คก่อนเลย นี่ เดิมๆสวยๆเลยครับ ดูน็อตครับ นะครับน็อตเดิมเลยครับไม่เคยมีแกะเลย อีกฝั่งกันบ้างครับ นี่ครับ น็อตเดิมเลยครับ ดู นะครับน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมเห็นไหมครับ ดูซุ้มยางอะไหล่ครับนี่ดูสภาพของตัวยางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือเลยครับนี่เครื่องมือไม่มีคราบขี้เกลือไม่มีคราบสนิมเลยนะเครื่องมือใหม่ๆสวยๆเลยครับตัวยาแนวครับนี่ซุ้มยางอะไหล่ รถเดิมหมดทุกชิ้นครับ สวยงามมากครับ ไปชมด้านขวาของตัวรถกันบ้างครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คมานี่ เดิมๆเลยครับ การันตีนะครับสนใจคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถอย่างที่บอยบอกเลยรีบ add ไลน์หาบอยเลยครับ มือเปิดประตูฝั่งคนขับครับปุ่ม keyless เหมือนกับด้านฝั่งผู้โดยสารเลยครับมีครับมีมาให้ แผงข้างประตูครับกระจกออโต้คู่หน้าฝั่งคนขับครับ ตัวพับกระจกแล้วตัวปรับกระจกครับเราดูโครงสร้างหลักครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยงามมากครับ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันไปดูความสวยงามของหน้าห้องเครื่องครับไป มาครับเรามาชมหน้าห้องเครื่องกันมา มาดูของสวยๆงามๆกันมา นี่เลยครับ น็อตครับน่ะเห็นไหมครับน็อตแก้มเดิมหมดเลยครับนี่ น็อตแก้มด้านข้างครับ คานไฟด้านหน้า หม้อนงหม้อน้ำทุกอย่างเดิมหมดนี่ดูน็อตนี่ ครับ น็อตแก้มครับ อ่าก็มีรายละเอียดน่าจะเก็บสีสะเก็ดหินฝากระโปรงตรงนี้มาเพราะทุกอย่างด้านแก้มด้านอะไรทุกอย่างเดิมหมดเลยครับฝากระโปรงก็เดิมหมดเลยครับ มาครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ วี เทค Turbo ครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับ ตัวนี้ให้แรงม้ามาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้ามากกว่าตัวโฉมก่อนห้าแรงม้าตัวโฉมก่อนมาได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามตัวนี้ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแต่ค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันไม่ได้กินน้ำมันมากกว่าเดิมเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้สิบหกกิโลเมตรต่อลิตรทำได้แน่นอนครับแต่ถ้าเหยียบหนักก็ต้องทำใจหน่อยเพราะตัวเทอร์โบครับแต่วิ่งปกติเนี่ยสิบหกทำได้แน่นอนครับใครกำลังอยากใช้รถรุ่นนี้นะครับและคิดว่ามันกินน้ำมันนะอย่าไปคิดครับอย่าไปคิดแบบนั้น เทอร์โบการใช้งานขึ้นอยู่กับการขับขี่ครับถ้าคุณขับปกติขับธรรมดามันก็ไม่ได้กินน้ำมันแต่ว่าถ้าเวลาเวลาโอกาสที่คุณจะอยากจะเร่งอยากจะสนุกอยากจะขับแรงๆตัวเทอร์โบตอบโจทย์คุณแน่นอนครับไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันไป เข้ามาอยู่ภายในของเจ้า Civic คันนี้กันแล้วนะครับมามาชมรายละเอียด detail ของตัวรถกันคอนโซลด้านบนเนี่ยหุ้มด้วยหนังนะครับเป็นหนังนะแต่คุณภาพของตัวหนังเขาสวยงามมากไม่มีซีดจางไม่มีรอยขูดขีดไม่มีรอยแดดเลียเลยครับแล้วก็มาช่องแอร์ที่เป็นรังผึ้งแบบนี้ครับดีไซน์ตัวนี้ครับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยฉีกโฉมจากตัวโฉมก่อนที่เป็น เอฟ ซี เลยนะคลาสสิกมากตัวนี้ครับแล้วก็บนฐานตัวนี้เป็นพลาสติกสีดำ black gloss นี่ครับลิ้นชักใส่ของโอ้คู่มือการใช้งานทุกอย่างอยู่ครบครับเอกสารครบ แล้วก็มาถึงเบาะครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับเบาะหนังดูปีกเบาะดูสรีระของเบาะเลยครับสวยงามมากฝั่งคนขับเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะครับนะ ตรงนี้ครับเป็นที่เท้าแขน ที่เท้าแขนก็มีช่องเก็บของมาให้เนี่ย ช่องใส่ของ ครับสวยงาม ที่วางแก้วได้มาสองตำแหน่งครับ ได้ auto brake hold มาครับ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ปุ่ม econ ประหยัดพลังงานครับ step เกียร์ก็มีตัว L ขึ้นทางลาดชันตัว S เป็นโหมดสปอร์ตครับลากเกียร์ได้ยาวขึ้นตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ครับ ตรงนี้เป็นที่วางของครับ ได้ power outlet มาหนึ่งช่อง พอร์ต ยู เอส บี ครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ครับ แอร์เป็น แอร์ดิจิตอล auto ครับนี่ปรับ พัดลมครับ อันนี้ก็ปรับอุณหภูมิครับ มาถึงหน้าจอวิทยุครับ หน้าจอวิทยุ มาดูเล่นอะไรได้บ้างก็มีตั้งแต่ช่วง เชื่อมต่อบลูทูธครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม วิทยุครับ แล้วก็จะเป็นพวก ยู เอส บี ครับ รับซับรับเอ่อรับสัญญาณของ ยู เอส บี เข้าไปด้วย มาดูเรือนไมล์และพวงมาลัยกันบ้างครับ พวงมาลัยครับ ฝั่งซ้ายมือเป็น multifunction ครับ ควบคุมเกี่ยวกับระบบวิทยุครับ ระบบ entertain วิทยุอะไรพวกนี้ แล้วก็ฝั่งขวามือครับ เป็น cruise control ครับ ตัวนี้ได้เป็น Adaptive ด้วยครับ มีตัวกะระยะครับ แล้วก็มีตัวกันเตือนนอกเลน Adaptive ต่างกับ cruise control อย่างไรครับ Adaptive มันจะเป็นตัวเบรกอัตโนมัติ สมมติเราตั้งระยะไว้ให้ห่างกันจากระยะคันหน้า พอมาถึงระยะที่เราตั้งไว้นะครับ ตั้งความล็อกความเร็วมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วกัน พอมาถึงปุ๊บรถจะชะลอเบรกอัตโนมัติเลยครับ เมื่อคันข้างหน้าไปเร็วปุ๊บเราก็จะวิ่ง เครื่องก็จะเร่งคันเร่งขึ้นไป แต่ว่าเราล็อกไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะวิ่งไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ สมมติตามนี้นะ การเตือนนอกเลนเนี่ยในถนนที่มีเส้นเลนเนี่ยครับ มันจะประคองรถอยู่ในเลนเลยครับ ผมสังเกตง่ายๆเลยเวลาลองใช้งานดูอะผมลองแกล้งทำให้รถออกไปข้างๆเลนปุ๊บ รถจะขืนกลับมาเข้ามาอยู่ในเลนครับนะ แต่ถ้าเกิดจะใช้มือเพื่อขืนข้ามเลนไปมันก็ทำได้ครับ แต่ว่าโดยโดยถ้าเราตั้งไว้เนี่ยมันก็จะประคองรถที่อยู่ในเลน อย่างนี้ขับออกต่างจังหวัดปุ๊บไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรกได้เลยครับ ตั้ง cruise control ไว้เป็น adaptive ตัวนี้ ด้านบนครับ บ้านบังแดดได้กระจกสองหน้ามาครับ ไฟสองแผ่นที่ได้มาสองตำแหน่งครับ แล้วก็ที่ใส่แว่น นะครับ ฝั่งซ้ายมือครับผู้โดยสารก็บ้านบ้านบังแดดได้กระจกสองหน้ามา feel การนั่งพอถือว่าใช้ได้เลยครับซีวิกต้องยอมรับมาเลยว่าสรีระของตัวเบาะเขาแล้วก็ทรงของตัวรถเขาเนี่ยทำมาได้ดีมาก เดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันครับไป เข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับพอได้เข้ามานั่งปุ๊บ feel แรกที่บอลรู้สึกคือไม่อึดอัดเลยครับท่านผู้ชมดู legroom ดิดู headroom เหลือๆเลย แล้วองศาของเบาะเนี่ยทำมากำลังดีเลยครับ เดินทางไกลๆไม่เมื่อยแน่นอน ตัวเบาะพื้นเบาะเขาเนี่ยรองมาเต็มน่องเลย ดูคุณภาพของตัวหนังเขาสิครับ ไม่มีรอยขูดขีดเลยครับเบาะสวยงามมาก นั่งกันสองคนนี่เลยกางมาเป็นที่เท้าแขนแล้วก็ที่ใส่ที่วางแก้วด้วย ตัวนี้นั่งกัน สามสี่ คนได้สบายๆแน่นอน แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครับ ได้ช่องเสียบชาร์จแบต ยู เอส บี มานี้ครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นไฟห้องโดยสารครับนี่เป็นไฟสีขาวด้วยแบบนี้เลย feel ดีครับนั่งดีครับก็ด้านกระจกนี่ก็ถือว่ากว้างพอครับไม่อึดอัดไม่คับแคบครับ feeling ดีครับไปครับท่านผู้ชมท่านท่านผู้ชมเดี๋ยวไปทดลองขับกันว่าการขับขี่เป็นอย่างไรไปชมครับไป มาครับเรามาลอง test drive เจ้า Civic คันนี้กันอย่างแรกเลยเดี๋ยวขอดูช่องว่างของพวงมาลัยกันก่อนนี่ปล่อยไหลเบาๆครับโยกซ้ายโยกขวาครับนี่ไม่มีกึกกักเลย เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเทอร์โบครับได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าครับตัวนี้นี่ โอ้โห กดที่พุ่งปี๊ดเลยท่านผู้ชมสะใจแน่นอนบอกได้เลยว่าสุดจริงๆคันนี้ ใครที่ยัง ไม่เคยใช้ตัวเทอร์โบนะใช้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด โฉมเก่าเนี่ยนะครับนะหรือว่าจะเป็นใช้ตัวเทอร์โบในโฉมเก่านะครับลองมาสัมผัสโฉมนี้ดูบอกว่าเลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ feeling การนั่งดีมากครับทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีเยี่ยมเลยเดี๋ยวมาลองดูช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์กันบ้างครับว่า ช่วงจังหวะวิ่งแล้วเปลี่ยนเกียร์เนี่ยความ smooth ของการเปลี่ยนเกียร์เป็นอย่างไรไปลองดู นะครับ นี่ครับเปลี่ยนเกียร์ละ แทบไม่รู้สึกเลยครับถึงการเปลี่ยนเกียร์ขับดีมากตอบสนองเหยียบคันเร่งเนี่ยตอบสนองขึ้นมาได้ทันทีเลยครับสั่งได้ดั่งใจเลยครับใครที่กำลังมองหาจะใช้หา Civic นะอยากได้ Civic ไม่ใช้ได้อยากได้เป็นโฉมนี้นะตัวนี้ถือว่ามันไม่ไกลเกินเอื้อมเพราะว่ามันผ่อนเบาๆนะครับราคาก็ไม่ได้แรง ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขึ้นหอยกันเดี๋ยวไปดูช่วงล่างดูใต้ท้องกันดูความสวยงามของใต้ท้องรถกันไป มาครับเรามาชมใต้ท้องของเจ้า Civic Turbo อี แอล Plus คันนี้กันตัวนี้เป็นโฉม เอฟ อี นะครับนี่ปลายท่อออกสองข้างครับท่านผู้ชม มาดูโช้คเลยครับเนี่ย โช้คแห้งๆสวยๆเลยครับ ดูปีกนกครับไม่เคยมีรอยกระแทกครับ Marking Color เนี่ยอยู่ครบเนี่ย Marking Color นี่ครับดูโช้คฝั่งซ้ายมือครับโช้คหลัง สวยๆเลยครับ ใต้ท้องครับแผ่นซับทุกอย่างไม่มีรอยฉีกขาดครับไม่เป็นรอยขูดขีดครับสวยๆเลยท่านผู้ชม มาดูโช้คหน้าครับ โช้คหน้าฝั่งขวามือครับนี่ยางเพลาโค้งยางเพลาขับ สวยๆเลยครับ แผ่นเลสใต้ท้องเนี่ยแผ่นอลูมิเนียมใต้ท้องทุกอย่างไม่เคยมีรอยกระแทกเลยครับนี่ โช้คหน้าฝั่งซ้ายครับ ใต้ท้องสวยงามมากครับผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ค่างวดกันผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันครับไปเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมได้ชมรถทั้งคันและน่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านครับอย่างที่บอกครับสนใจคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถครับ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus ครับนะตัวนี้ใครถูกใจอยากได้ไม่อยากใช้เงินออกรถนี่เลย คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับมาครับเรามาฟังเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับสำหรับคันนี้ครับบอยขายราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทได้เป็นเจ้าของคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถรีบแอดไลน์หาบอยเลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม